I try to picture the girl.
ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ ก็สาเหตุที่ทำโปรเจกต์อ่า Live High นะฮะ พากินเที่ยวทั่วนิวยอร์กนะครับ แล้วก็ถ้าผมไปเที่ยวที่ไหนประทับใจเรื่องอะไรก็จะถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ยินดีครับที่ได้ทำแล้วก็ขอบคุณมากที่ดูนะฮะ ยังไงก็ช่วยๆดูหน่อยละกัน ขอบคุณ ครับ
Glory God, oh God is peeking through the blinds. Are we all
อันนี้เรามากินซาลาเปามีน้ำซาลาเปามีไส้น้ำไหลออกมาทะลัก
Dumpling
ล้น dumpling เนี่ยเขาเรียก dumpling โอเค นี่ดู น้ำน้ำเจิง
Dumpling ซุป
น้ำเจิง โอ้โหโคตรน่ากินเลย ดูนะครับ มันจะเข้าปากแล้วอ้าวสุดยอด รสชาตินี้แบบสุดยอดมาก แล้วต้องกินกับซอสนี้ด้วย ซอสพิเศษนะครับ แล้วก็กินกับชา กับ ginger ale แล้วก็โค้กนะครับ วันนี้หนูเฟิร์นอร่อยไหมครับ อร่อยมาก ดูหนูเฟิร์นกิน น้ำซุปเข้าปากเต็มเปี่ยม
Always have an open hand and see him as a given tree.
ตัก
See him as
อร่อยมากเลย
devil either, always a good deed doer. And it's laughter that we're making after all.
เอาละครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดแห่งความอร่อยอีกอย่างของร้านเซี่ยงไฮ้เสฉวน ใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ ร้านอะไรนะ
แกรนด์เสฉวน
ออแกรนเสฉวน โอเคครับ เคี้ยวเต็มปากเลย นี่อะไรเอ่ย
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง เนี่ยเป็ดปักกิ่งก็จะประกอบด้วยเป็ดตัวเบ้อเริ่มเลยครับ เราจะกินเป็ดตัวนี้ทำจากมันโถ ไม่มีใครกินหรอกครับ เพราะมันสวยเกิน ไม่มีใครกล้ากิน น้ำซอส ซอสนี้ข้นมาก ให้ดูน้ำซอส ดูซอส ซอสข้นคลั่กนะครับ ซอสข้นคลั่ก แล้วก็สุดยอดเป็ดปักกิ่งนะครับ หนึ่งเดียวในนิวยอร์กซิตี้ที่หาไม่ได้อีกแล้วฮะ เพราะคนอื่นใช้ roast duck นะครับ อันนี้ใช้ปักกิ่ง duck นะครับ มันเนื้อมันจะแห้งกว่าและละเอียดกว่าฮะ มันจะอร่อยกว่า กินกับมันโถฮะ ให้ดูครับมันโถ
You see, nothing is ever as it seems.
และนี่ก็เป็น
Yeah, this life is but a dream.
ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ใส่ซอส ใส่ผัก แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหมั่นโถ แล้วก็ทานเลย ขอทานก่อนนะครับ
Live high, live high, live mighty, mighty, mighty.
โอเคครับก็หลังจากกิน roast duck กับอ่าไม่ใช่ roast duck ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็ดปักกิ่งนะฮะ แล้วก็กินอ่า dumpling ที่มันมีน้ำซุปอยู่ข้างในไม่รู้เรียกว่าอะไร เมืองไทยเคยมีโฆษณาอยู่อยู่แป๊บหนึ่งที่มันเป็นอ่า dumpling นะฮะ ใส่กับ อ่าน้ำซุปอะไรสักอย่างอะไรหลงเปาหลงเปาจำไม่ได้ละ แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยมากของแท้นะฮะ แนะนำให้ไปกินอยู่ตรงเอ่อสี่สิบหก Street นะครับ forty-six Street and uh, between eight and nine Avenue นะครับ ถ้าถ้าว่างก็ไปกินนะ มันชื่อร้านว่า Grand เสฉวน อร่อยมาก เดี๋ยวคราวหน้าพากินอีกรอบ บ๊ายบาย
Just take it easy.